เสน่ห์ร้ายลมรักตอนที่แปด อเล็กและพีพีทำงานอยู่ในห้องโดยที่ไม่ออกมาแม้แต่อาหารกลางวันคิวก็เป็นคนนำเข้าไปให้ วันนี้มันไม่มีประชุมทำให้เขาทำงานทั้งวันและเขาก็เป็นคนจริงจังกับเรื่องงาน พีพีเองก็เห็นว่าอเล็ก มีมุมที่ดูเงียบขรึมเป็นผู้ใหญ่ ไม่ขี้โมโหขี้เหวี่ยงแบบที่เคยเห็น มองเขาเพลินๆพอเขาหันมาพีพีก็ตกใจ เป็นอะไร เปล่าซะหน่อย อยู่ดีๆก็หันมาก็ตกใจ ฉันเป็นผีหรือไง เอาละกลับบ้านได้แล้ว โอ้จริงด้วย เย็นแล้วอ่ะมิน่าหิว หิวเหรอ ถ้าหิวแล้วทำไมไม่บอก ก็ก็นายทำงานอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็ก็เลยเวลาอาหารมาไม่เท่าไหร่ ปะถ้างั้นกลับกันอเล็กคว้าเสื้อเปิดประตูและให้น้องออกมาก่อนในตอนนั้นเอง เวฟและคิวอดยิ้มไม่ได้นี่มันเลยเวลาเลิกงานมา สองสาม ชั่วโมงแล้วดูเจ้านายสิ take care พีพีดีมากๆแม้กระทั่งเปิดประตูรถซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเขาอเล็กก็เป็นคนเปิดเอง ให้พีพีได้ขึ้นไปก่อน พีพีเอง ท้องร้องเสียงดังมากทำให้อเล็ก บอกให้คิวแวะร้านอาหารใกล้ๆในตอนนั้นพวกเขาทั้งสี่คนทานอาหารด้วยกัน พีพีเองก็ลืมตัวเพราะความหิว กินอย่างอร่อยจนลืมไปเลยว่าอเล็กต้องมองเขาอยู่ แต่พอเห็นเท่านั้นน้องเองก็ถึงกับ กินอาหารแทบไม่ลง ก็เล่นจ้องขนาดนั้นจะกินลงได้ยังไง อ้าวทำไมไม่กินล่ะ ก็ก็ก็ ก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรออาหารเหลือตั้งเยอะกินให้หมด เวฟและคิวที่ก้มหน้าก้มตาทานอาหารเงียบๆหันมองสบตากัน ในความรู้สึกของคนทั้งสองไม่แตกต่างกัน คือมาเป็นกขค ของเจ้านาย พอทานอาหารเสร็จกลับมาที่บ้านอเล็กก็เดินตามน้องมาที่ห้อง อะไร ก็เมื่อคืนนี้จัดของที่ห้องไม่เสร็จเลย แต่ตอนนี้ผม ผมเหนื่อยนี่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ตามไปจัดให้เสร็จ เข้าใจไหม นี่คือคำสั่ง รู้แล้วน่า พี่ๆพูดเหมือนงอนแต่อเล็กเองก็อมยิ้มเดินไปที่ห้องของตนเอง เขาเองนั่งรอน้องจนนานแต่พีพีก็ไม่กลับมาที่ห้องของเขา ทำให้เขาลุกมาตามแต่พบว่าประตูไม่ได้ล็อกเขาจึงเปิดเข้าไป เห็นพีพีนอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียง เขาอยู่มองอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งเดินออกมาจากห้อง แต่ก็เจอเข้ากับโอเลต เจ้านาย ตกใจหมดนี่เธอมาทำไม เออคือ คือ คือโอเลตจะเอาตารางอาหารวันพรุ่งนี้มาให้น้องพีพีนะคะ ไม่คิดว่าเจ้านายจะอยู่ในห้องนี้ด้วย ฉันก็แค่ แค่เดินมาคุยธุระแต่ไม่คิดว่าพีพีจะหลับ เธอเองก็เหมือนกันมีอะไรก็ก็ไว้คุยพรุ่งนี้แล้วกันนะ ค่ะคุณอเล็กอเล็กเดินกลับห้องไปแล้วโอเลต ถึงกับมองตามแล้วก็อมยิ้ม หลายวันต่อมาเลเชลไม่มาพบอเล็กอีกเพราะเธอไปต่างประเทศมีแต่พีพีที่รับสายซึ่งเป็นโทรศัพท์ของอเล็ก เธอโกรธมากที่พีพีไม่ยอมให้เธอคุยกับอเล็ก คิดว่าจะมาเช็งบัญชีกับพีพีทีหลัง ในตอนนั้นพีพีก็รับโทรศัพท์ของตนเองก้าวทัพโทรมา เขารับสายและออกไปคุยข้างนอกทำให้อเล็กเงยหน้าขึ้นมอง จากนั้นมันอดไม่ได้ที่เขาจะตามน้องไป น้องไปคุยที่ระเบียง คุยกับใครก็ไม่รู้คุยไปยิ้มไป ไหนบอกว่าไม่มีแฟนมันหงุดหงิด และบอกไม่ถูกเลย ผมคงไปไม่ได้หรอกครับคุณก้าวทัพ ทำไมล่ะครับ ผมอยากให้คุณมาดูสตูของผมนะครับ มาทดลองร้องเพลงก็ได้นะครับ ในเมื่อคุณชอบ คุณหยุดวันไหน ว่างๆให้ผมไปรับนะครับ ผมลำบากใจจังเลยผมคงบอกคุณไม่ได้ว่าผมจะไปได้ตอนไหน ตอนไหนก็ได้ครับที่นี่ ต้อนรับคุณเสมอ พีพีนะครับผมอยากให้คุณมาจริงๆก็ได้ครับแล้วผมจะหาโอกาสไปแค่นี้ก่อนนะครับผมทำงานอยู่ ครับ ผมคิดถึงนะ หา ก้าวทับวางสายไปแล้วพร้อมกับทิ้งท้ายว่าคิดถึง มันทำให้พีพีรู้สึกว่า ก้าวทับ ทำไมถึงพูดกับเขาอย่างนี้ ไหนบอกว่าไม่มีแฟนไง คุณอเล็กนี่คุณมายืนฟังผมคุยโทรศัพท์ไงเนี่ย แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ ที่เวลาเรเชลโทรมาฉันยังให้นายรู้เลยว่าฉันเนี่ย คุยกับใคร แต่คุณก็ไม่ได้รับเองนี่คุณให้ผมรับนี่ แล้วยังไง แล้วที่คุยอยู่มันเป็นความลับมากนักสิ ฉันก็ไม่ได้รู้ซะหน่อยว่าคุยอะไรกับใคร แต่คุณก็มาแอบฟังอ่ะ เออฉันเป็นคนไม่มีมารยาท ฉันไม่ได้มาแอบฟังฉันแค่บังเอิญผ่านมา ล่ะครับ แต่เมื่อกี้คุณก็ยังยอมรับอยู่เลยอ่ะ เจ้ายังไงเนี่ย จะให้ฉันผิดให้ได้เลยใช่ไหมเออเออฉันผิดฉันตั้งใจมาแอบฟังอยากรู้ว่าคุยอะไรกัน ถ้างั้นฉันก็ถามเลยแล้วกัน ว่ามันเป็นใคร อะไรครับมันน่ะก็ไอคนที่โทรมาเนี่ย เพื่อน เพื่อน ครับ พอใจหรือยังเรา ไม่พอใจ คุณจะเอาไงอีกเนี่ย บทจะดีก็ดี บทจะร้ายก็ร้าย คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ไม่ต้องมาพูดมากเลย กลับเข้าห้องไป แล้วห้ามรับโทรศัพท์ใครอีก เพราะนี่มันเวลางาน ในตอนนั้นพีพีคิดว่าอเล็กไม่มีเหตุผล ถ้าเกิดเป็น พ่อแม่หรือพี่ชายเขาโทรมาล่ะ จะไม่ให้เขารับได้ยังไง มันออกจะเกินไปหน่อยแล้ว พีพีหน้างอทั้งวัน แถมยังออกมานั่งข้างนอกกับรัตนา ทำให้อเล็กหงุดหงิดมาก เลือกเวฟ เข้าไปข้างใน เขาไปไหน เออ เขาไหนครับ ไอเวฟ ครับ น้องพีพีนั่งอยู่ข้างนอกกับคุณรัตนาครับ ไม่ได้ไปไหน เจ้านายทะเลาะกันอีกแล้วเหรอครับ เมื่อวานนี้ยังดูดีกันอยู่เลย แกอย่ายุ่งได้ไหม คนเป็นแฟนกันก็เป็นแบบนี้เลยเว้ย เออ จริงด้วย เจ้านายเป็นแฟนกับน้องพีพีแล้ว เจ้านายก็ง้อหน่อยดีครับ ทำให้น้องพีพีงอนก็ต้องง้อ แล้วฉันต้องง้อยังไงวะ เออ เจ้านายก็พาไปทานอาหาร หรือไม่ก็ซื้อของให้สิวะ แล้วฉันต้องซื้ออะไรอ่ะ ฉันไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายมาก่อน แล้วฉันต้องซื้ออะไรง้ออ่ะ โถ ไม่ว่าจะแฟนผู้หญิงหรือแฟนผู้ชายก็เหมือนเหมือนกันละครับ ดอกไม้ สร้อยแหวนนาฬิกา อีกอย่างหนึ่งอ่ะเจ้านายเพิ่งจะคบกับน้องพีพี ของพวกนี้น้องพีพียังไม่เคยได้จากเจ้านายเลย อะไรนะ แกใช้ฉันซื้อหมดทุกอย่างเลยเหรอ ก็ไม่จำเป็นทุกอย่างหรอกเจ้านาย ฟื้อชะมัด นี่แกกำลังว่าฉันนะอีเวฟ อ่า ค่ะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ ก็คงเป็นแหวนแทนใจมั้งครับเจ้านาย เวลาที่น้องใส่คนอื่นจะได้รู้ว่า เออ น้องมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอวะ ถ้าอย่างนั้น แกก็ ช่วยสั่งให้ฉันที เออ เออ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าขนาดแหวนของน้อง แกก็ออกไปดูสิวะ ทำไม่ได้หรือไง คุณรัตนาก็นั่งอยู่ตรงนั้น ทำวิธีไหนก็ได้ ฉันต้องการแหวนนั่น วันนี้เลย ครับครับเจ้านาย แหม บทจะเอาให้ได้ก็เอาให้ได้เลยนะ เวทบ่มงึมงำ จากนั้น ก็วางแผนกับรัตนา เพื่อจะถามเรื่องขนาดแหวนของพีพี พอได้แล้วก็สั่งทันที จากนั้นพีพีเองก็ไม่รู้ว่าอเล็กกำลังจะซื้อแหวนให้ตนเอง พอถึงบ้านเท่านั้น เขาก็มาเคาะประตูห้อง เอาดิ เกือบจะหลับแล้วด้วยซ้ำ แต่หมอเนี่ยจะมาเคาะประตูอะไรตอนนี้ มันเวลาหลับเวลานอน จะใช้งานอะไรก็ไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจ อะไรคุณ อ่ะ ฉันให้ อะไรเนี่ย ก็เปิดดูเองสิ ฉันให้แล้วก็ใช้ใช้มันด้วยแล้วกัน อเล็กรู้สึกเขินมาก เขาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน จากนั้นเขาก็เดินกลับไปที่ห้องของตนเอง ตอนนี้กำลังรอลุ้นว่า พีพีเองจะสวมแหวนนั้นไหม มันรู้สึกตื่นเต้น ยิ่งแต่ตอนที่ให้น้องไป มันประหม่าซะด้วยซ้ำ กลับมาที่พีพี เปิดกล่องดู พบว่ามีแหวน แหวนเพชรซะด้วย ถึงว่าเม็ดจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ไม่ต้องพูดเลย ขนาดเม็ด นิดเดียวยังแพง แล้วเม็ดขนาดนี้ยังแค่ไหน มันกำลังสวยด้วยซ้ำ แหวนวงนี้ อเล็กมาให้เขาทำไม มันแปลกใจ และไม่คิดว่าอเล็กจะให้แหวนนี้ แถมยังจะให้ใส่ด้วย ด้วยความที่พีพียังไม่มั่นใจ เดินมาที่ห้องของอเล็ก เคาะประตูรัวๆ อเล็กเองค่อนข้างตกใจ เปิดประตูให้กับพีพี อะไร ฉันจะนอนแล้ว อเล็กโกหก ก็ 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 ก็เนี่ยแหวนของคุณ คุณให้ผมเหรอ ก็ใช่ ก็รับๆไปเถอะน่า ก็ใส่ๆด้วย อย่าถามมากได้ไหม กลับไปได้แล้วฉันจะนอน อเล็กโมโหกลบเกลื่อน ปิดประตูใส่หน้าพีพี พอในตอนเช้าเขาเห็นว่าพีพีใส่แหวนของเขา เขาก็ยิ้มในใจ วันนี้เขาให้พีพีอยู่ที่บ้าน เพราะในช่วงบ่ายเขาจะไปงานเลี้ยง และตอนนั้นเขาไม่คิดเลยว่าพีพีจะออกไปข้างนอก มารู้อีกทีตอนโอเลตรายงานเขาว่าพีพีออกไปพบเพื่อน เขาหงุดหงิดมาก แต่ในงานเลี้ยงเขาก็รู้จักผู้ใหญ่หลายคน แล้วก็เจอกับก้าวทัพ ทักทายกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็คุยกันได้ไม่นาน ก้าวทัพเหมือนจะรีบร้อนออกไป ซึ่งอเล็กก็ไม่สนใจหมอนี่อยู่แล้ว ก้าวทัพ นัดกับพีพีที่ร้านอาหารเดิมที่เขาเคยเจอ น้องเองนั่งรอเขาอยู่นาน คิดว่าน้องพีพีกลับไปแล้วซะอีก พอดีพี่ไปงานเลี้ยงมาน่ะ ดีใจจังที่น้องยังอยู่ ก็ ก็ ก็ผมก็ เออ ไม่รู้สิครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยดีไหม ผมว่าวันนี้คงไม่สะดวกอ่ะ เพราะผมรอคุณนานแล้ว ถ้าอย่างนั้นทานอาหารก่อนแล้วค่อยกลับ ผมหิวมากเลย คุณอย่าเพิ่งกลับนะ นั่งเป็นเพื่อนผมก่อน นะ น้องพีพี ก็ได้ครับ พีพีตั้งใจจะเจอเขา และจะมาที่สตูของเขา แต่ที่ไหนได้ เขาปล่อยให้รอนานเกินไปแล้ว ถ้านานกว่านี้ กลับไปช้าคงมีเรื่องกับอเล็กอีก แต่ตอนเนี้ยทานอาหารเป็นเพื่อนก้าวทัพอยู่นาน ก้าวทัพเอง รู้สึกว่าชอบพีพีมากๆ ไปที่ผับนั่น ในตอนนี้เขาก็ยังไป ถึงรู้ว่าพีพีจะไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้ว แต่คิดว่าสักวันหนึ่งน้องคงไปร้องเพลงที่นั่น เพราะน้องชอบที่จะร้องเพลง ถึงไม่เจอ เขาก็แอบหวังอยู่ในใจ ตอนนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพีพีทำงานอยู่กับใคร และทำอยู่ที่ไหน ถ้ารู้เขาคงแวะไปหา พอพีพีกลับมาที่บ้านก็เจอกับอเล็กเข้า หมอนั่นยังไม่นอน นั่งหน้ามุ่ย รู้แหละว่ากลับมาดึก แต่ว่า เวลาป่านนี้อเล็กมักจะอยู่ในห้อง ถ้าเพื่อนๆไม่มา หรือไม่ก็ในห้องทำงาน จะไม่มานั่งอยู่ในห้องรับแขกแบบนี้ ไปไหนมา คำถามนี้เหมือนกับผัวกำลังจับผิดเมียที่หนีเที่ยวยังไงไม่รู้ ในความรู้สึกของพีพี ออกไปพบเพื่อนมา ดื่มมาหรือเปล่า ออกไปทานอาหารกับเพื่อนมา ทานกันสี่ห้าชั่วโมงเลยเหรอ ก็เพราะคงใหญ่น่าดู โอ้ คุณ ก็ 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 ก็นัดเพื่อนอ่ะ คุณก็ต้องเข้าใจด้วย ว่าเพื่อนกว่าจะมาครบ มันก็ต้องมีรออะไรเลทกันบ้าง แล้ว กลับมายังไง ทำไมไม่เอารถไป ผมกลับมาแท็กซี่ ที่หลังก็เอารถไปสิ คนอื่นจะได้ไม่ต้องห่วง ฉันไปนอนละ อเล็กพูดแค่นั้น จริงๆเขาเป็นห่วงน้อง เพราะรู้ว่าพีพีไม่ได้เอารถไป พีพีเองถึงขั้นโล่งใจ คิดว่าอเล็กจะวีนเหวี่ยงมากกว่านี้ซะอีก โอเลตอมยิ้ม เดินมาหาพีพี เจ้านายอ่ะ เขาเป็นห่วงน้องพีพีมากเลยนะ กลับมาตั้งแต่เย็นน่ะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ตลอดนั่นแหละ คอยมองมาที่หน้าบ้าน คงจะรอน้องพีพีน่ะ ไม่จริงมั้ง เขาจะมารอผมทำไม ก็เป็นห่วงนะสิ ก็ได้ยินแล้วไม่ใช่หรอ ว่าทีหลังให้เอารถไปด้วยอะ เออ เออ ผมไม่พูดดีกว่า พี่โอเลตอย่ามาแซวผมอย่างนี้เลยนะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ผมขอตัวนะครับ พี่พีเองเขินมาก ก็คิดไม่ถึงว่าอเล็กจะเป็นห่วงเขา คิดว่าจะมีเรื่องกันซะแล้ว ปกติถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนี้ เขากับอเล็กคงตั้งหน้าตั้งตาเถียงกันคอเป็นเอ็นแน่ แต่นี่มันกลับไม่ใช่ พอเช้าพีพีก็เข้าไปในห้องของอเล็ก ซึ่งมันเช้ามากๆ อเล็กยังคงไม่ตื่น น้องจึงทำอะไรต่อมีอะไรให้เงียบที่สุด แล้วเบามือ พออเล็กตื่นขึ้นมา เห็นพีพีเดินอยู่ในห้อง ก็อมยิ้ม เขาลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่พี่พีจะหันไปเห็น พี่พีถึงกับสะดุ้ง นี่เขาทำให้อเล็กตื่นอย่างนั้นหรอ ขอโทษนะ ขอโทษที่ทำให้นายตื่น ไม่เป็นไร ฉันก็อยากจะตื่นเร็วๆเหมือนกันแหละ แต่ไม่มีใครปลุก ก็นี่ เข้ามานานแล้วเหรอ เออ ก็สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ วันนี้ฉันขอออกไปธุระหน่อยนะ ไปธุระ ไปธุระอะไร ไปกับใคร แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ เออ จะให้ฉันตอบข้อไหนก่อนเนี่ย ถามเป็นชุดเลย ตอบข้อไหนก่อนก็ได้ ตอบมาสักข้อหนึ่ง ฉันจะกลับไปที่บ้าน เป็นธุระเกี่ยวกับเรื่องเรียน เรียนเหรอ นี่เราก็น่าจะเรียนจบแล้วเนี่ย ก็เรียนจบแล้ว แต่เป็นเรื่องเรียนของพี่ชาย ก็ ก็จะไปพบพี่ชายนั่นแหละ แล้วจะกลับเมื่อไหร่ก็คงเย็นๆ อืม ถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมเอารถไปใช้ แล้วก็ห้ามกลับมืด นี่คือคำสั่ง รู้แล้ว รู้ว่ายังไง ฮะ ตอบมาสิว่ารู้ว่ายังไง ก็ห้ามกลับมืดไง ดี ถ้าอย่างนั้นก็ให้ทำตามด้วย